สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขวิ่งนครพนม อยู่กับเจ๊ลอตเตอรี่ให้ FC ทางช่องครับผม ก่อนอื่นครับ ขอฝาก FC ทางช่อง อย่าไปหลงเชื่อครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวนะครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วครับ เพิ่นให้ผมมาครับผมเนาะ เลขวิ่งนครพนมครับ ให้ผมมาครับ วิ่ง 0 ครับ วิ่ง 0 ครับ 02 05 07 ครับ เข้าที่ 05 ตรงๆ ครับผมเนาะ ลองไปถามข่าวเบิ่งครับผม มาหลังหมู่ครับผมเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอัดคลิปไปทุกคนแล้วครับผม มาหลังเพื่อน เพิ่งเดินทางมาจากครับผม สุรินทร์ครับผมเนาะ ไปเยี่ยมลูกชายครับผม เขาโรงพยาบาลครับผม ครับ สวัสดีครับผมเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นไงคือว่ามาแล้วบ่
มาแล้ว
โค้งใด โค้งสองหรือว่าโค้งสาม
โค้งสอง
เอ้า มีจักโค้งมานี่ ถามเนี่ย
มันบ่แม่นว่ามีจักโค้งบ่จักโค้งค่ะ พหัส
แม่นบ่
คันสุว่าจังมื้ออื่นนี่เลข จังมื้อนี้เลขออกแม่นบ่
แม่น
ตอนเช้า 4 โมงเช้ามันก็สิว่าย้ำตัวนั้นตัวนี้จังซี่แหม ก็บ่แม่นว่าโค้ง
อ๋อ
คือจังว่าคือพหัสจังซี่ พหัสก็มาเอาล็อตสองแม่นบ่เพราะว่ามันต้องรอเขา
แม่น
เขาสิเด่นมาให้ตะหลังหวยออก 1 วัน
ครับ
บัดนี้พหัสจะมาโค้งสองอ่ะล่ะ อ๋อ จะมีสองโค้งอ่ะล่ะ
นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ผมมาโค้งเดียวครับผม โค้งแรก เข่าเลยเด้
แม่น แม่น
ผมมาทีเดียวครับผมเนาะ งวดที่แล้ว
ค่ะ
เข่า 05 ครับผม แต่ว่าชุดเต็มผมได้มาเนาะ ชุดเต็มบ่ได้มา
ชุดเต็มบ่ได้มา อันที่ว่าโค้งสุดท้ายล่ะ อ๋อ ที่ว่าเน้นศูนย์นั่นน่ะ
ครับผม แต่ว่าบ่ได้มาครับ
เอา
บ่ได้มาเอาครับผมเนาะมาแค่เที่ยเดียวครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ งวดนี้คือว่าได้แล้วบ่
ได้มาแล้ว
ทำเนี่ยเอาเลขวิ่งคือมีเก้า มีศูนย์แท้ มีนี่เท่าดิ
โอ้ย พหัสกับบ่รู้คือกัน
บ่แม่น
มันสิมาจังซั่นเบิดแหม
นี่เก้ากับศูนย์เนี่ยส่วนมาก
แต่ว่าพหัสว่ามันพลาดบ่ล่ะกษัตริย์
มาเดินดีเนาะ มาผ่านแล้ว
ถ้าสมมุติว่าสองตัวเสียเข่าอันสามตัวจังซี่มันสิเข่าสองตัวบ่ แต่ว่าถ้ามันเข่ากับเข่าตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปพี่แม่
อ๋อ
อันที่เป็นจังซี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันบ่มีเก้า มีแต่ศูนย์
งวดนี้บ่มีเก้าบ่
งวดนี้ก็มีล่ะเนาะ
<laughs> นึกว่าผมมีเก้าอันนี้ เออ
งวดนี้เพิ่นให้มาอีกสองตัวค่ะพหัส
อีกสองตัว
มีห้ากับเก้า
ห้ากับเก้า
แม่น
ครั้งแรกให้ผมมา ให้ผมมา เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ครั้งแรก ครั้งแรกเอามา
ให้ผมมาครับผมเนาะ นี่ครับ
02 04 07 เน้นที่ 07
ให้ผมมา
แม่น
สามคู่ครับผม คลิปแรกลงไปครับ นี่ครับ
ค่ะ
เลขดังเมืองเลย 27 28 29 ลงไปครับผมเนาะ
อันนี้เลขดังเขา
ครับผมครับ
อันนี้เลขนครพนมมาเพิ่นสิเน้นศูนย์
มานี่ อันนี้โค้งแรกเนี่ย เทื่อแรก
บาดนี้มันมาอีกสองตัว
เอา คือว่าหลายตัวแท้
เอา มันก็สิเป็นสูตรของเขา
มันจะมีสามตัวบ่เลขวิ่ง
ก็บ่แม่นว่าเลขวิ่ง เลขมันสิมาจัง
เลขติดเดินดี
เลขติดเดินดี ก็บ่แม่นใช่ค่ะว่าเลขวิ่ง แต่ว่าก็สิมีตัวเน้นตัวหยังให้จังซี่แหม
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ โค้งแรกให้มาสามคู่ วิ่ง 0 02 04 07 ครับผมเนาะ
ค่ะ
จะมาเอาโค้งที่สองให้ FC ทางช่องครับผม
ค่ะ
เพราะว่าครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ มาครั้งเดียวครับผมเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ 05 ครับผม นี่ครับ
ค่ะ
มาครั้งเดียว
มันเข้า ใช่ตัวมันเข้าอันที่คุณพหัสมาเอา
อันแรก อันนั้นอยู่อันแรกครับผม
จ้า อันแรกมันก็เข้าเลย บ่ได้กลับ
แม่นครับ นี่ครับ
เข้าแต่ 0 งวดที่แล้ว
เอา งวดนี้เขียนใหม่ครับผมเนาะ เพราะว่ามันเต็มหน้าแล้ว อันนี้
เอาอันใหม่
เขียนใหม่เลยครับ
งวดนี้มันก็มา 5 กับ 9 แม่พหัส
ฮะ
เพิ่นก็จับคู่ให้คือเก่าล่ะ
5 กับ 9 บ่
แม่นค่ะ
เด็กมาหาครับ 059 บ่ เลขวิ่ง
จ้า หลังออกเพิ่นก็สิให้มาตัวหนึ่งก่อน มื้อวานนี่เพิ่นมาให้วังมื้อก่อน มื้อวานเนี่ยพหัสมาทีหลัง
มื้อก่อนมั้ง
ก่อนค่ะ ตอนบ่าย 3
วิ่ง 0
เพิ่มอีก 5 กับ 9 ค่ะ
5 กับ 9
ค่ะ
5 กับ 9
จ้า
สามตัวครับ
ค่ะ
จับคู่
จับคู่ก็มี
หลักศูนย์
02 หลักศูนย์นี่มี 02 ค่ะ
02
02 04 07 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเน้น 07 เด้อ
เนาะ เน้นที่ 07
แม่น
ครับผม นี่ครับ
บัดนี้
ส่วนหลัก
เลข 5 นี่
หลัก 5 ครับผม
เพิ่นมี 50 57 58 ค่ะ
50 57 58
จ้า 9 นี่เพิ่นก็ติดให้ 91 โอ้
91
19
19
39 59 ค่ะ
39 59 เน้นบ่ 07 ตัวเดียว
เน้น 07 ตัวรองจะเป็นตัวนี้
ตัวเดียวเลย
ของเพิ่นมันสิเป็นเด่น 0 รอง 9 ค่ะ พหัส
เด่น 0
รอง 9
รอง 9
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งครับ เด่น 0 รอง 9 ครับ
กะถามเพิ่นอีกอยู่ว่า เอามันเน้นตัวใดแท้น้องว่าซั่น
แม่นบ่
เพิ่นก็ว่า เด่น 0 รอง 9 เด้อพี่ว่าซั่น
ส่วน 5 เด้ตัวกันบ่
05 มัน
บ่ ส่วน 5 แม่นเลขวิ่งไหม มันมี 0 มี 5 มี 9 บ่
ค่ะ
เด่น 0 รอง 9 แต่ ค่ะ 5 เป็นตัวกันบ่
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเน้นตัวนี้ตัวรองนี่นี่
ตัวรอง 9 ตัวกัน อ๋อ
ค่ะ เด่น 0 รอง 9 คือจังอันพหัสมัก 0 มาสมมุติ สมมุติ
ครับ แม่น
อาจจะ 08 09 จังซี่ก็ได้ไหมค่ะ
ครับผม
บ่จำเป็นต้องว่าสามตัวนี้เลยจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันเป็นไปได้เบิดเด้ 08 08 09 ก็ได้ค่ะ
นี่เด้
ค่ะ
ว่าเพิ่นให้มา 02 0 หลัก 0 มี 02 04 07
ค่ะ
หลัก 5 50 57 58
ค่ะ
หลัก 9 19 39 59 เอ้า แล้วเก้าก็เป็นอยู่หลักหน่วยบ่นี่
มันเขาจับมาจังซี่เด้ค่ะ
แม่นบ่
คันเฮามักว่าเก้าอยู่หลัก 10 ก็สลับเอาก็ สลับเอาค่ะ คนมามันเป็นไปได้เบิดนั่นแหละ
ถามเนี่ย เลขวิ่งเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้ว
ว้าย ซุงวด
ฮะ
ซุงวดพหัส
มันหลายโตตั้งสามโตเนาะ
บ่
มันสามโตเอา
ก็บ่รู้คือกัน แต่
เลขวิ่งบนล่างบ่ ส่วนมากบนล่าง
เขาไม่เน้นว่าจะเป็นบนหรือ เขาไม่ได้เน้นว่าเฉพาะใดมันเป็นมีสิทธิ์ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะพหัส
อ๋อ เลขวิ่งนะ แม่น เอิ้นเป็นเลขติดเดินดี มันสามตัวเนาะ แม่น เพราะมันสามตัวเด้
เจ๊ก็บ่ได้ว่าสิเป็นเลขติดหรือบ่ติด แต่ว่าก็รู้แต่มันมาจังซี่ตลอด
มาสามตัวตลอด
อาจจะใส่ศัพท์บ่ถืก
อ๋อ
อาจจะใส่ศัพท์บ่ถืกแต่ว่าโอเคมันมาตลอด
ครับ แต่ว่าบ่แยกบนล่างให้
จ้า
ไม่แยกบนล่างนะครับเนาะ
บ่แยก
นี่ครับผม
คือเขาบ่ได้
วันที่ 1 ครับผม ไม่ใช่ 16 ครับ 16/7/66 ครับผม นี่ครับ เลขก็มีเก้าคู่ครับผมเนาะ เก้าคู่เก้าหาง แต่เน้นเม็ดเดียวครับ
งวดที่แล้ว
ที่ 07
แต่ว่างวดมันมีเก้า เอาเสริมมาโดน
ฮะ งวดที่แล้วมีเก้าบ่ ที่ยังเกาะมีตัวเดียวเนี่ย สามตัวน่ะ
ฮะ
มีตัวเดียวเนี่ย สามตัว
อีหยัง
เลขสามตัวมีตัวเดียวเนี่ย ที่ว่านี่แหม เลขสามตัวบนนี่มีตัวเดียวเนี่ย เอางวดที่แล้วนะ นี่นะ ตัวนี้ นี่ มีศูนย์ นี่แหม มีตัวเดียว
งวดที่แล้ว
มีตัวเดียวเนี่ย สามตัวเนี่ย
ลืมเนาะ
ลืมบ่
ลืม
บ่ได้มาถ่ายเนาะ
อยู่ในหุ่น อ๋อ หาบอกมาเนาะ หาเดี๋ยวมาบ่
มีศูนย์ มีเก้า มีเจ็ดมันบ่
โอ้ มีศูนย์ มีเจ็ด มีเก้า
อ๋อ งวดที่แล้ว 079 งวดนี้ 0
แม่น
59
จ้า
ครับ
งวดที่แล้วน่ะ มันจะมี 079
ครับ
จ้า
เจ็ดขึ้นบน ไม่ใช่ ห้า ห้าขึ้นบน ห้ากับศูนย์ขึ้นบนเนาะ 079 ครับผม งวดที่แล้วนี้เห็นไหม
ค่ะ แม่น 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 แม่น
079
มีเจ็ด มีเก้า แม่นค่ะ พหัสค่ะ
เก้าคู่ครับผมเนาะ เก้าคู่เก้าชุดครับผม
จ้า
เน้นที่เม็ดเดียวครับ เน้นที่ 07 เม็ดเดียวครับผม นี่ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ขายของอยู่ครับผม ตามนี้เลย แคปหน้าจอครับผมเด้อ เอฟซีทางช่องครับผมเนาะ มาตามนะครับผม เพราะว่าเอฟซีทางช่องก็ถามมาหลายครับผม นี่ครับ มืดครับผมเนาะ ฝั่งนี้มืด
แต่ว่าที่เจ๊มักนี่ เจ๊มัก 07 กับ 09 ได้ปะคะ
จะไปซื้อติดศูนย์ไม่มีงวดนี้ งวดนี้ให้ฟันธง พหัสฟันธงไม่มีศูนย์งวดนี้น่ะ
เก้ามีไหม
เก้ามี
แต่เจ๊ชอบ ก็จะเอามารวมกันกันเป็น 09 ก็ได้ค่ะพหัส
ไม่มีศูนย์งวดนี้น่ะ เอาบ่เชื่อผมเลย เบิ่งบ่เชื่อเด้อ ถ้าเบิ่งบ่เชื่องวดนี้ งวดนี้พหัสฟันธงไม่มีศูนย์
ถ้ามีล่ะพหัส
ฮะ
ถ้ามี
ถ้ามีก็ไม่ถูกไง เพราะว่าผมไม่ซื้อติดศูนย์ไง
แต่เพราะว่าเจ๊มาแข่งศูนย์นี่ หามาแข่ง
มีคนบอกผมมาเด้ บอกว่าแต่ไม่ของเนี้ย
เออ
เจ้าบอกผมมา คุณอยากวิ่งแม่นก็จะวางงวดนี้ ศูนย์โอกาสมาน้อยมากงวดนี้นะ
แม่นบ่พหัส
แม่น เขาเจ้าบอกผมมา
แต่เฮาก็ลองเบิ่งเนาะ อันของบ่มี
แม่นครับ
มันถ้ามันเกิดขึ้น
เอาถามเนี่ย เก้าคู่นี่ ซื้อตัวละก็มูเอา
เจ๊เน้นตัวนี้ค่ะ
07 นี่เต้
แม่น กับสิเป็นตัว 09 ค่ะ เจ๊มักแฮง
09 เอ้า เอาตัว 09 เบิดปีแท้เลข
บ่รู้ มันเขาคำนวณมาจังซั่น แต่ว่าก็เลยว่ามันเข้ากับเลขเจ้าของมักศูนย์
แม่นบ่
บัดนี้เลขนครพนมมันมาสามตัวนี้ เจ๊ก็เลยจับใส่ตัวนี้
อ๋อ 0 กับ 9
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในดวงใจนี่ปิงแฮง
07
แม่น
รับกิน 07
อาจจะถอยเป็น 08 ก็ได้แล้วแต่
รับกิน 07 นี่นะเบิ่งบ่เชื่อผมนะครับเนาะ
โอ้ย ออกได้แม่เนาะ พหัส
บ่หยอกเพิ่นครับผม นี่ครับ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผม เอาถือมาก่อน นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม มาตามโค้งสองให้ FC ทางช่องแล้วครับผมเนาะ หลังจากงวดที่แล้วไม่ได้มาตามโค้งสอง แต่มาตามโค้งเดียวกับเขาแล้วครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วมาตามโค้งแรกเข้าที่ 05 ครับ โค้งสองไม่ได้มาตาม งวดนี้ครับ บ่พลาดครับผมเนาะ มาตามให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ และสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ขอบคุณครับผม ครับผมเจครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ
ขอบ